ท่านผู้ฟังทั้งหลาย ช่วงเทศกาลปีใหม่ เป็นช่วงที่พวกเราชาวไทย และก็ชาวโลก ต่างก็แสดงความชื่นชมยินดีต้อนรับสิ่งใหม่ๆที่จะเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นทั่วโลกจึงได้จัดกิจกรรมต้อนรับวันปีใหม่ขึ้น แต่สถานการณ์โลกปัจจุบันมีสิ่งที่เป็นพิษเป็นภัยทั้งต่อร่างกายและก็ต่อผู้คนในสังคม ทำให้สถานการณ์การจัดงานปีใหม่หรือการต้อนรับปีใหม่ ไม่เป็นที่คึกคักดังที่เคย แต่ก็อย่างว่าละ สถานการณ์อย่างนี้ก็เตือนให้พวกเราทั้งหลายไม่ประมาท เพราะฉะนั้นช่วงหนึ่งปีที่ผ่านไปเป็นช่วงแห่งการทบทวนว่าตนเองมีอะไรใหม่เกิดขึ้น แล้วก็ผ่านไปแล้วก็จะกลายเป็นสิ่งที่เก่า แต่ในทางพระพุทธศาสนาธรรมะของพระพุทธเจ้าเป็นสิ่งที่เรียกว่าอากาลิโกไม่จำกัดกาลเวลา เพราะฉะนั้นอยู่ที่ไหนธรรมะของพระพุทธเจ้าก็ใหม่เสมอ แต่ก็เป็นเรื่องเดิม เพราะฉะนั้นเรื่องเดิมเมื่อมากล่าวใหม่ก็เป็นเรื่องใหม่สำหรับผู้ใหม่ เพราะฉะนั้นการต้อนรับปีใหม่ในทางพุทธศาสนา จึงขอนำเสนอเรื่องหลักธรรมที่ทำให้คนประสบความสำเร็จ ซึ่งพวกเรารู้จักกันดีนั่นก็คือเรื่องของอิทธิบาททั้งสี่ข้อ อิทธิบาทก็คือธรรมะที่ประพฤติปฏิบัติแล้วทำให้ผู้ที่ประพฤติปฏิบัติประสบความสำเร็จในทุกๆเรื่อง โดยเฉพาะก็คือเรื่องที่ดีที่งาม ในทางพุทธศาสนาท่านกำหนดให้พวกเราได้เจริญหลักธรรมสี่ประการ ที่เรียกว่าอิทธิบาทธรรมทั้งสี่นั่นก็คือเรื่องของฉันทะ วิริยะ จิตตะ และวิมังสา ฉันทะคือความพอใจยินดีที่จะทำสิ่งนั้นๆ มีความพอใจ เมื่อมีความพอใจก็มีวิริยะก็คือความเต็มใจที่อยากจะทำสิ่งนั้นๆ งานนั้นๆ ให้ประสบความสำเร็จ และต่อมาก็คือจิตตะ ก็คือเอาใจฝักใฝ่ และบั้นสุดท้ายก็คือวิมังสาตรวจสอบหรือประเมินผลการกระทำของตนเอง ถ้าใครมีคุณธรรมทั้งสี่ข้อสี่ประการนี้ก็จะประสบความสำเร็จ โดยท่านได้อุปมาหรือเปรียบเทียบให้พวกเราได้เห็นว่าหลักธรรมทั้งสี่ประการถ้าจะเปรียบเทียบเรื่องของเรื่องของฉันทะความพอใจเป็นอย่างไร ท่านก็ยกตัวอย่างเปรียบเทียบเรื่องของหนุ่มจีบสาวหรือสาวจีบหนุ่ม ในขณะที่รักกันใหม่ๆจีบกันใหม่ๆต่างคนก็ต่าง พอใจยินดี ที่จะอยากพบอยากเห็นอยากเกี่ยวข้องข้องแวะ มีการ ส่งรูปส่งภาพส่งข่าวสารสื่อสารอะไรต่อกันอีกอย่างมากหลายอย่างมากมาย เพราะต่างคนก็ต่างอยากพบอยากเจอพูดคุยถึงกันอยู่ตลอดเพราะความรักเกิดขึ้นใหม่เป็นสิ่งที่ดีงามและก็เป็นสิ่งที่ทำให้ หนุ่มสาวทั้งคู่สดชื่นหวานเย็นอยู่ตลอดประมาณนี้ในลักษณะอย่างนี้เพราะฉะนั้นถ้าใครมีฉันทะในลักษณะอย่างนี้ก็ประสบผลสำเร็จในการกระทำตั้งแต่เบื้องต้น เพราะฉะนั้นหนุ่มจีบสาวมีลักษณะอย่างไรทุกท่านรู้และก็เข้าใจในส่วนนี้นั่นแหละคือฉันทะ ส่วนวิริยะเป็นยังไงวิริยะท่านเปรียบเทียบเหมือนกับ แม่ครัวโขลกพริกหรือตำน้ำพริก น้ำพริกจะสำเร็จแล้วก็มีรสอร่อยก็อยู่ที่ฝีมือแม่ครัว การโขลกพริกสมัยแต่ก่อนไม่ได้ใช้เครื่องปั่นก็ใช้มือนี่แหละ การโขลกพริก เพราะฉะนั้นพริกจะประสบผลสำเร็จเป็นน้ำพริกได้ก็ต้องอาศัยการตำทีๆตำไม่หยุดเพราะฉะนั้นแม่ครัวเวลาเข้าครัวหรือใครเคยตำน้ำพริกก็จะรู้ว่าโอ้ตำน้ำพริกครั้งสองครั้งไม่ประสบผลสำเร็จแน่นอนจะต้องตำทีๆตำบ่อยๆตำไม่หยุดจนกระทั่งได้น้ำพริกถ้วยที่อร่อยด้วยรสฝีมือของแม่ครัว เพราะฉะนั้นลักษณะความเพียรก็มีลักษณะอย่างนั้นต้องทำไม่หยุดทำอยู่เป็นประจำทำอยู่บ่อยๆจนกระทั่งประสบผลสำเร็จ นี่คือส่วนที่เรียกว่าวิริยะ ส่วนที่สามก็คือเรื่องของจิตตะเอาใจฝักใฝ่ มีใจฝักใฝ่จดจ่อต่อเนื่องไม่ละทิ้งหน้าที่การงานในการกระทำเพื่อให้ประสบผลสำเร็จท่านก็เปรียบเทียบเหมือนกับปลิงที่มันดูดเลือดคน ปลิงที่ดูดเลือดคนหรือดูดเลือดสัตว์เวลาปลิงได้จับไข่ได้เกาะไข่มันกัดไม่หยุดไม่หยุด นั่นก็คือเกาะไม่หลุด ในการกินเลือดหรือว่าการ ที่การที่ปลิงได้จับผู้คนหรือจับใครก็ตามมันจะเกาะไม่หลุดเพราะฉะนั้นมันสลัดออกได้โดยยากแท้ๆในส่วนนี้เพราะฉะนั้นลักษณะของการเอาใจจดจ่อต่อเนื่องฝักใฝ่ใฝ่ฝันอยู่ตลอดในลักษณะของการกระทำคุณงามความดีก็ตามหรือทำสิ่งใดให้ประสบผลสำเร็จก็มีลักษณะเปรียบเทียบด้วยปลิงดูดเลือดอันนี้คือลักษณะของจิตตะส่วนวิมังสาคือการใคร่ครวญไตร่ตรองหรือตำรวจตรวจสอบประเมินผล มีลักษณะคล้ายๆกับ ท่านเปรียบเทียบเหมือนคนร่อนแร่ คนร่อนแร่จะได้แร่แต่ละเม็ดจะได้เพชรแต่ละครั้งหรือจะได้แร่ทองแร่หินดินทรายที่คัดสรรก็ด้วยการร่อนที่อาศัยความชำนาญด้วยส่วนหนึ่งและก็ต้องเลือกต้องคัดต้องสรรเพราะฉะนั้นคนร่อนแร่ตักดินเต็ม กระบะที่จะมาร่อนก็ค่อยๆแล้วร่อนออกร่อนออกทีละเล็กทีละน้อยร่อนไปร่อนมาเหลืออยู่นิดเดียวแล้วก็ยังร่อนคัดกรองคัดสรรตรวจสอบตรวจตราอยู่อันนี้คือลักษณะของ คนร่อนแร่เพราะฉะนั้นวิมังสาหลักธรรมทางพุทธศาสนาการใคร่ครวญการไตร่ตรองก็มีลักษณะอย่างนี้ก็คือคัดสรรเลือกเอาเฉพาะเม็ดเพชรเพชรเม็ดงามหรือทองเม็ดดีหรือสิ่งที่มีคุณค่าหรือสิ่งที่มีค่าเพราะฉะนั้นนี่คือลักษณะหลักธรรมที่ทำให้ประสบผลสำเร็จเพราะฉะนั้นปีใหม่อยากให้พวกเราทั้งหลายลองรำลึกนึกถึงธรรมะของพระพุทธเจ้าในส่วนนี้ว่าท่านได้บอกได้สอนเพื่อนำมาสู่การประพฤติปฏิบัติได้อย่างไรเพราะฉะนั้นลองสำรวจตรวจสอบเบื้องหลังผ่านมาหนึ่งปีอย่างน้อยๆถ้าเป็นพืชที่ปลูกแล้วกินหัวใช้หัวเขาก็ลงหัวแล้วในช่วงนี้เพราะฉะนั้นพืชก็ยังลงหัวเราก็น่าจะมีสิ่งที่เป็นแก่นเป็นสารให้กับตนเองในหนึ่งปีที่ผ่านไป ฉะนั้นในทางพุทธศาสนามีหลักธรรมเพื่อให้พวกเราประสบผลสำเร็จด้วยอิทธิบาทธรรมแล้วในส่วนของ ฮินดูธรรมเขาก็มีลักษณะพิเศษอยู่อย่างหนึ่งนั่นก็คือลักษณะของธรรมสี่ประการที่ทำให้คนเป็นคนเต็มคนสมบูรณ์และก็ประสบผลสำเร็จนั่นก็คือเรื่องของอัฏฐกามะธรรมะและก็โมกขะ เพราะฉะนั้นอัฏฐะคืออะไรอัฏฐะก็คือประโยชน์ส่วนที่ผล ที่ควรจะได้ควรจะมีควรจะเป็นสำหรับตนเองและผู้อื่นเพราะฉะนั้นผู้ใดประสบผลสำเร็จแล้วเราจะไม่ทิ้งคนอื่นเราจะเอาทั้งตนเองและผู้อื่นไปพร้อมๆกันเพราะฉะนั้นต้องบริหารจัดการในส่วนนี้ให้เรื่องของอัฏฐะคือประโยชน์ส่วนที่ผลเกิดขึ้นทั้งฝ่ายตนและฝ่ายผู้อื่นและก็เป็นประโยชน์ส่วนรวมด้วยในส่วนหนึ่ง ส่วนที่สองก็คือกามะกามะก็คือเรื่องของโลกโลกที่ควรจะได้ควรจะมีควรจะเป็นในโลกส่วนใดที่เป็นไปโดยชอบประกอบด้วยธรรมก็น่าจะให้สิ่งนั้นเกิดขึ้นเพื่อประโลมจิตประโลมใจตนเองให้เป็นคนที่มีตำแหน่งแห่งที่ยศถาบรรดาศักดิ์หน้าที่การงานครอบครัวที่อบอุ่นและก็การงานที่มั่นคงลักษณะที่อยู่ในโลกกับเขาได้อย่างสบายเพราะฉะนั้นถ้าเรื่องของ กามะในส่วนนี้ประสบผลสำเร็จแล้วสองข้อนี้ก็จะเป็นเรื่องของโลกโลกเบื้องต้นต่อมาเมื่อมีความมีประโยชน์ทำประโยชน์ให้ประสบผลสำเร็จเรียบร้อยแล้วแล้วก็มีเรื่องของครอบครัวหรือเรื่องของกามะยศถาบรรดาศักดิ์ตำแหน่งแห่งที่ที่ดีที่งามแล้วก็ไม่ควรจะทิ้งธรรมเพราะฉะนั้นธรรมะจึงมีอยู่ในทุกศาสนาเพราะฉะนั้นทุกศาสนาเรียกร้องร้องเรียกหาหลักธรรมคำสอนเพราะเป็นสิ่งที่ประเสริฐและก็เป็นสิ่งที่ที่มนุษย์ทั้งหลายเรียกร้องมาทุกยุคทุกสมัยธรรมะคืออะไรก็คือความดีงามเพราะฉะนั้นเราจะทิ้งความดีงามไม่ได้เลยไม่ว่าจะเป็นสัดส่วนของผู้ใดในส่วนใดก็แล้วแต่เพราะฉะนั้นธรรมะจึงเป็นสิ่งที่มีค่าอยู่ทุกยุคทุกสมัยก็คือความดีงามต้องประกอบด้วยความดีงามทุกชีวิตในส่วนนี้ และประการสุดท้ายก็คือโมกขะ โมกขะคืออะไร โมกขะก็ถ้าเทียบพุทธศาสนาก็คือเรื่องของวิมุตติ วิมุตติคืออะไร วิมุตติก็คือความหลุดพ้นหรือความเป็นอิสระ อิสระในที่นี้ก็คือไม่ถูกความชั่วความร้ายเข้าครอบงำจนกระทั่งไม่สามารถบังคับหรือควบคุมตนเองได้ เพราะฉะนั้นเราจะต้องควบคุมตนเองไว้ไม่ให้ความชั่วปรากฏขึ้น จนกระทั่งกลายเป็นสิ่งชั่วร้ายในสังคมในครอบครัวและก็ในตนเองทำตนเองให้วิบัติเสียหายในส่วนนี้ เพราะฉะนั้นโมกขะจึงเป็นจุดหมายสำคัญหรือวิมุตติเป็นจุดหมายสำคัญในพระพุทธศาสนาด้วยส่วนหนึ่ง ถือว่าเป็นจุดหมายที่ทำให้คนเมื่อประสบผลสำเร็จแล้วก็จะต้องมีลักษณะของการหลุดพ้นเป็นอิสระจากการครอบงำของโลภของโกรธของหลง มีปกติเป็นกลางวางใจเป็นหนึ่ง อยู่ในลักษณะของความเป็นผู้ดีครบถ้วนทั้งกายวาจาและใจ เพราะฉะนั้นช่วงปีใหม่จึงเป็นช่วงแห่งการร้องร้องเรียกหรือเรียกร้องหาสิ่งที่ดีที่งามเพื่อเป็นโชคเป็นสิริเป็นสีเป็นสิริมงคลให้กับตนเอง เพราะฉะนั้นถ้าใครมีธรรมะอยู่ที่ใด โชควาสนาบารมีก็เกิดขึ้นที่นั่น เพราะฉะนั้นธรรมะจึงเป็นสิ่งที่ควรค่า และก็เป็นสิ่งที่คุ้มค่า ควรแท้ที่พวกเราทั้งหลายจะรำลึกนึกถึงและน้อมนำมาประพฤติปฏิบัติในช่วงปีใหม่ และสุดท้ายให้พวกเราทั้งหลาย อย่าได้ประมาทสถานการณ์โลกปัจจุบันเตือนให้คนทั้งโลกอยู่ด้วยความไม่ประมาท เพราะฉะนั้นเวลาหนึ่งนาทีสองนาทีสามนาทีห้านาทีอย่าได้ล่วงไปเปล่าประโยชน์ ปีหนึ่งผ่านไปแล้วปีใหม่ผ่านเข้ามา ขอให้มีสิ่งที่เป็นประโยชน์ส่วนที่ผลเกิดขึ้นสำหรับตัวเรา เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าตรัสไว้ชัดเจนว่าอัจเชวกิจจมาตัปปังโกชัญญามรณังสุเว บอกว่าความเพียรหรือความพยายามหรือคุณงามความดีควรจะทำในวันนี้ เพราะพรุ่งนี้อาจจะไม่ได้มาถึงเราก็ได้ เพราะฉะนั้นปีใหม่นี้ขอให้พวกเราทั้งหลายโชคดี และเป็นบุคคลที่มีคุณค่าอยู่ในตัว และมีคุณค่าต่อครอบครัว และมีคุณค่าต่อสังคมประเทศชาติต่อไป เพราะฉะนั้นขอพระรัตนตรัยได้คุ้มครองปกป้องรักษาให้พวกเราทั้งหลายอยู่รอดปลอดภัย และเป็นผู้มีสุขภาพกายสุขภาพใจที่ดีที่งาม จะตลอดถึงได้บำเพ็ญประโยชน์ส่วนที่ผลให้บังเกิดขึ้น โดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคนด้วยเทอญ